ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Mkk channel และผู้ที่สนใจงาน ดี ไอ วาย นะครับ วันนี้เป็นคิวของ การรีวิวเครื่องรีดไม้นะครับ รุ่นนี้เป็นของ NASA สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ สองศูนย์หนึ่งสอง NB นะครับผม เครื่องรีดไม้หรือว่า planer นะครับ ฝรั่งเรียก planer ทำงานเหมือนกบนะครับผม ใส่ไม้แต่ว่าจะรีดได้หน้ากว้างนะครับ เอาไม้เข้าทีละแผ่นเลย ดูสเปคกันนิดนึงนะครับ ใช้ไฟที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ ครับผม ความยาวของใบมีดนะครับ สามร้อยสี่ มิล ก็คือประมาณหนึ่งไม้บรรทัดสิบสอง นิ้วนะครับผม กินไฟที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ความเร็วรอบนะครับ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับผม ถือถือว่าเร็วนะครับ ก็สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ กินไม้ทีละ สามจุดศูนย์ มิลนะครับ แล้วแต่ความความกว้างของหน้าไม้ด้วยนะครับผม ด้านบนก็จะเป็น ที่เอาไม้กลับมานะครับ เวลาไม้ผ่านก็จะผ่านตรงนี้ จะเป็นโลหะนะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่ปรับนะครับ ปรับให้ใบมีดกินไม้ กินไปเท่าไหร่เราก็ปรับตรงนี้แหละครับ จะให้สูงขึ้นจะให้ คือกดลงไป อันนี้หมุน หมุนด้านซ้ายก็คือเอาใบมีดลงนะครับ แล้วก็หมุน ไปด้านขวาก็คือยกใบมีดขึ้น โอเค ตรงนี้จะเป็นเกจนะครับ เราต้องการให้ไม้ ข้อดีของเครื่องรีดไม้คือว่าเวลาเราเอาไม้มาสิบแผ่นเนี่ย เราเอาไม้ผ่านเข้าไปสิบแผ่นรีดไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะได้ไม้สิบแผ่นที่ขนาดเท่ากันนะครับผม เวลาเราทำงานไม้เนี่ย เวลาเราขึ้นฉากขึ้นมุมหรือว่าต้องการ ความเป๊ะของงานเนี่ย มันก็จะช่วยได้นะครับ อ่า ประสานไม้ปูพื้นอย่างเงี้ย ไม้มันก็จะเท่ากันทั้งหมดนะครับผม อย่างสมัยก่อน เห็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาทำเขาก็ใช้เป็นกบใสไปเรื่อยๆจนมันเสมอกันนะครับ อันนั้นใช้ความชำนาญนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็น ฝั่งที่ไม้ออกนะครับ ไม้มันจะออกด้านหลังตรงนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นใบมีดนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นที่ถอดสามารถ ถอดเอาใบมีดออกได้นะครับ ครับทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ใช้มือเดียวอยู่ โอเค ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นใบมีด ตอนนี้ถึงเวลาต้องรับใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี สอง ผมจะ สาธิตการ รับใบเครื่องรีดแบบ บ้านๆให้ดูนะครับผม แบบชั่วคราวนะครับ ถ้าจริงๆแล้วต้องเข้าโรงกลึงนะครับ ให้ให้ช่างเขากัดให้ แต่อันนี้เราเรา ดี ไอ วาย ครับผม เดี๋ยวสาธิตการรีดนะครับ ครับผม ต่อไปเป็นการสาธิตการรีดไม้นะครับผม อย่างที่เราเห็นนะครับ ไม้ ไม้โดนสีโดนสะเก็ดไฟ แล้วมันก็ไม่สวยนะครับผม เราต้องการจัดการกับ จุดดำๆนี้นะครับ ให้มันออกไปแล้วก็ ใช้กับไม้เก่า ไม้ที่เราจะเอาไปทำใหม่เป็นไม้มือสองนะครับ ไม้ไม่สวยเอามารีดใหม่ให้เป็นเหมือนไม้ให้มันใหม่นะครับผม แล้วก็หมุนนะครับ หมุนตัวนี้ หมุนตัวนี้ เครื่องก็จะกดนะครับผม เครื่องก็จะกด ทุลักทุเลหน่อยนะครับ มือเดียว พอตึงๆมือนะครับ ให้น็อตตรงนี้ขยับได้นะครับผม ถ้าถ้าน็อตถ้าน็อตมันขยับไม่ได้ก็แสดงว่ามัน มันกินลึกเกินไปนะครับ โอเค ไฟเข้านะครับผม เราก็ กดตรงนี้ ดึงขึ้นมานะครับ อันนี้คือ เราเอาเข้าหลวมเกินไปนะครับผมใบมีดไม่โดน แล้วก็อาจจะหมุน หมุนอันนี้ไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วเอาไม้ตัวเดิมเข้ามาใหม่ เราก็เปิดสวิตช์นะครับผม แล้วเราก็ บิดไปอีกนิดนึงนะครับเอาครึ่งรอบก็พอ นี่แหละครับ ไม้ที่เป็นจุดๆที่โดนไฟก็จะ โดนกัดลงไปนะครับผม เราก็กัดลงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะครับ ให้เนื้อไม้มัน มันโอเคสำหรับเรานะครับ ว่าจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผม โอเค หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์นะครับผม สำหรับช่าง ที่เริ่มต้นนะครับ ถ้าต้องการความเนียบยังไงก็ก็ขาดไม่ได้นะครับ คือเครื่องรีด ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ ถ้าเป็นเครื่องของ Makita หรือว่าของ DeWalt เองจะอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่น เกือบ สามหมื่น สองหมื่น กว่า ถ้าเป็น DeWalt ก็ สองหมื่น ประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่า ผมทำแค่อยู่ในบ้าน ถ้าจะลงทุนขนาดนั้นมันก็ไม่คุ้มนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นทางเลือกนะครับ ผมเป็นถือว่าเป็นของเทียบได้นะครับ เพราะว่าอะไหล่ทุกตัวใช้กับอของ Makita สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ เอ็น บี ได้หมดนะครับ ได้ทุกชิ้นนะครับ ผมเช็คดูอะไหล่ดูแล้ว ถ้ามีตัวไหนเสียหายเราสามารถซื้อของ Makita มาเปลี่ยนเลยนะครับ ดูชัดๆนะครับ มันมันจะเหมือนโครงสร้างอะไหล่ทุกชิ้นนะครับของ Makita สามารถซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนเจ้าเครื่องนี้ได้เลย แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ เอ็น บี สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ โมเดลนี้สามารถรับใบมีดไปได้เรื่อยๆนะครับ รับได้เยอะมาก คืองานที่เป็นไม้มือสองอย่างผมเนี่ยตะปูมันเยอะนะครับ บางทีเราเราตรวจเช็คไม่หมด เข้ามาในใบใบบินอย่างเงี้ย ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวรับใบไม่ได้อย่างเงี้ย ต้องเสียใบไปด้านหนึ่งเลย ก็ลองคิด ว่ามันจะคุ้มค่าไม่คุ้มค่าสำหรับงานของเรา หรือบางพี่ๆบางท่านเขาใช้เป็นไม้ใหม่นะครับ ก็จะไม่มีปัญหาตรงนั้น ก็ใช้เป็นเครื่องแรงอย่าง DeWalt ได้เลย โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์สำหรับช่างมือใหม่ แล้วก็ท่านที่ต้องการอยาก ดี ไอ วาย อะไรเล็กน้อยๆที่บ้านนะครับผม พอไว้ให้พิจารณานะครับ ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังสนใจสาระในช่องนี้อยู่ก็ช่วยกดติดตามจะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับผม ขอบคุณครับ